Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทางช่อง 3 HD ทุกวันอาทิตย์6โมง20นาทีเจอกับพวกเราปาร์ตี้กันให้สนุกสนานไปเลย แต่ก่อนที่จะแข่งเกมเกมนี้ที่เห็นอยู่ เราต้องคุยกับจันจีนิดนึง เพราะได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ไปวิ่งมาราธอนมาด้วย จะแข็งแรงไปถึงไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
จริงๆก็ไม่ได้วิ่งมานานแล้วค่ะ แล้วก็แบบเหมือนเขามีแบบว่าจันจิไปลองวิ่งไหม10 กิโล จิก็คือไม่ได้ออกกำลังกายมา ไม่ได้วิ่งมา หลายปีแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยแบบอ่ะลองดูลองดู สุดท้ายก็ วิ่งครบจบ10 กิโล
เฮ้ยจบด้วย
จบจบ
คนสุดท้าย
ว้า ในเวลาที่น่ารักแบบเวลาที่เขาแบบว่าตั้งเอาไว้ที่โค้ชคิดว่าแบบจิตน่าจะเข้าประมาณ1ชั่วโมง22ค่ะ ใช
หมายความว่าหยุดบ้าง
่ หยุดบ้างตอนขึ้นสะพานก็คือเดินหน่อยคงไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกแล้ว
เท่าที่เราไหว ขึ้นเนินขึ้น สะพาน
ไม่ผิดกับพี่ลี่เลยนะเห็นเนินไม่ได้เห็นเนินยิ่งขึ้น
ผมก็จะแพ้เนินแต่พี่โน่นนะก็แพ้ของขาว ผมบอกให้ถ้าไปไม่เสนียเขา
ไก่ต้มไข่ต้มอะไรเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง ขนาดว่าคราวที่แล้วไปญี่ปุ่นน่ะ
ผ้าเช็ดตัว เป็นไงเป็นไง
เพื่อนมันให้กินยาแล้วก็กินกลับโรงแรมมาเปิดห้องเบื่อไม่ไหวแล้วเปิดไฟ เฮ้ยผ้าคลุมเตียงขาว ไม่ได้ตั้งสติตั้งสติ ไม่ได้แล้ว
เราต้องหยุดให้ได้
ต้องหยุดให้ได้อาบน้ำเขาบอกอาบน้ำช่วยได้ ญี่ปุ่นหนาวๆเลยเปิดน้ำเย็นเลย
ปุ๊บ
เปิดน้ำเย็นลงไปแช่ปุ๊บโอ้ยดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างสบายขึ้นว่าแล้วก็คว้าผ้าเช็ดตัว มาลูบๆหน้าเช็ด ผ้าเช็ดตัวก็ขาวผ้าเช็ดตัวก็ขาว
โอ้ยแย่เลยแย่เลย
ไม่ได้แล้วเอาต้องคุมสติให้อยู่
ดึงไว้
มันตี 4แล้วไงเที่ยวมาดึกด้วยตี 4กว่าแล้วออกไปวิ่งเลยให้เหนื่อยไม่งั้นมันไม่ไหวยานี่มันแรง
เอาล่ะนี่วิธี
เบิร์นให้หมดเบิร์นให้หมด
มาก
การ
เบิร์นให้หมด
วิ่งก็โอ้ยดีขึ้นดีขึ้นมันวิ่งวิ่งวิ่ง ทางม้าลายทางม้าลาย
อันนี้คือ
แต่ ตอนหลังคุมสติไม่ได้จบตรงทางม้าลาย
ถึงเวลาตอนนี้พวกคุณต้องแยกแยะให้ได้นะครับว่าหน้าของซุปตาที่เป็นเพื่อนเราคนนี้นะครับเขาคือช่วงเวลาตรงไหนเรียงให้ถูกแล้วกันนะครับจากตั้งแต่เริ่มต้นวงการจนถึงปัจจุบันอยู่ตรงนี้นี่คือ6ภาพปราบเซียน เรามาแอบดูดีกว่าครับทีมของคุณทิมเริ่มก่อนนะฮะ
ครับผม
ใครเอ่ยที่อยู่หลังภาพเปิดภาพครับมาก
โอ้ต้องรู้แล้ว
ตอบผิดทำยังไง หายกันเลย
พูดได้อย่างเดียว
ต้องรู้แล้ว
เฮ้ยจี
ถ้าเรียงผิด ก็ไม่รู้กลับบ้านแล้วจะเจออะไร คนหนึ่งที่จะเป็นคนที่สลับภาพให้น่าจะเป็นคนที่แข็งแรงแล้ววิ่งได้คุณเลือกใครอ่ะเอาหัวหน้าทีมไหมหรือว่าคุณจะสลับเองคือคุณเห็นภาพแล้วคุณต้องการเข้าไปใกล้ชิดขนาดนั้นหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณมันอยู่ที่คุณหรือคุณจะให้ใครใครเป็นคนสลับภาพ
มันมีเวลาใช่ไหม
มันมีเวลา
สลับให้ป่ะอยากอยู่ไม่เดี๋ยวฉันสลับเองนะ
นี่
จบด้วยตัวเอง
จบด้วยตัวเอง
เธอสัญญากับฉันว่าเธอจะไม่ทำอะไรกับภาพนะ นี่เป็นทรัพย์สินของรายการพร้อมนะจันจิจะเป็นคนสลับนะแล้วที่เหลือช่วยกันได้นะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดคุณเรียงเสร็จเรียบร้อยอย่างที่คุณพอใจในเวลาที่กำหนดไว้คุณรีบมาเช็คกับผมคุณกดปุ่มนี้โบ๊ะผมจะบอกว่าเรียงถูกทั้งหมดกี่ภาพ ถ้าเรียงถูก2ภาพก็แปลว่ายังไม่ถูกสลับอีก กดอีกทีหนึ่งถูก4ภาพอ้าวใกล้แล้วกดอีกทีครบ6ภาพเมื่อไหร่แปลว่าคุณเรียงถูกแล้วเดี๋ยวผมมาเฉลยว่าเวลาไหนพร้อมนะจันจิ พร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่ม
ไปเลย
อันไหนแรก นี่เขาเรียงอย่างนี้เลยเขารู้
ก็ถูกแล้ว
ถ้ามาทีเดียวแล้ว
เขามาทีเดียวก็ถูกแล้วเนี่ย
ถ้าเขามาทีเดียวแล้วเขาบอกว่าใช่เลย6ภาพนี่ได้เปรียบนะ
รอบเดียวก็ถูกแล้วเอาจริง
พี่แฟนพี่โคตรหล่อเลยอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถูกเลย ถูกเลย
กดแล้วถูกทั้งหมด4ภาพครับยังอันไหนกันไหนอีก
เอาแล้วเอาแล้ว
4ภาพอันไหนกันไหน
ค่อยๆเปลี่ยน
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ถูกทั้งหมด
กดแล้ว
6ภาพ6ภาพ
หนูจำละครได้หมดเลย
ของแท้
ของแท้ของแน่นอนเขาจำละครได้หมดเลยอ่ะคุณจะว่าไง
คือให้เป็นรูปเองยังเรียงไม่ถูกยังเรียงไม่ถูก ไม่รู้เล่นเรื่องไหนปีไหนจำไม่ได้แล้วอะเก่งมากอะ
เขาเก่งมากจริงๆแล้วเขาทำอยู่คนเดียวเลยนะ แต่มาดูเวลาทีมของเขาทำไปในเวลา37วินาที
โอ้ยนานนาน
ยอด
นาน
เราทำได้แล้วนะ
มาดูอันนี้ อุโมงค์ผาเมือง2 5
พี่จันจิเขาจำได้หมดเลยเขาพูดได้นะ
อันนี้ไหนบอกเนี่ยอันนี้เรื่อง
อุโมงค์ผาเมืองค่ะ
2554อันนี้
พี่มากค่ะ
พี่มากพระโขนงถูกต้องครับอันนี้
จำไม่ได้อ๋อ ไม่ใช่จันไอจะ สองหัวใจสองหัวใจนี้
สองหัวใจนี้เพื่อเธอครับ2558ครับอันนี้
โอ้ที่เล่นกับดาวิกาที่ ฮะดูบวงบรรจถรค่ะ
บ่วงบรรจถร2560ครับอันนี้
หมอยาค่ะ
ทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับและสุดท้ายนี้
หมอหลวงค่ะ
หมอหลวง เอาละทีมของพวกคุณบ้างเล่นกันทั้งทีมใครจะเป็นคนสลับเดี๋ยวคุณตัดสินใจกัน
โอ้ยเดี๋ยวสิดูก่อนว่าใคร
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวให้วางแผน
ใครก็ได้ภาพต่อไปเป็นใครเปิดภาพ พี่หนิง คุณเรียงให้ดีตามใจคุณเลยใครจะเป็นคนสลับ
ต้องเอารุ่นเดียวกันหนิงพี่โน่
ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้ย
เอางี้สำหรับภาพของอนิง ให้หมดเลยอยากจะยั่วเยี้ยกันยังไงเอาเลย เต็มที่
โคตรยาก
โคตรยาก
บอกว่าโคตรละยากพี่หนิง
แล้วอันนี้เขียนคิ้วด้วย
ดูไม่ออกเลย
คือ
อันนี้ดูไม่ออกเลย
ว่าหนุ่มสุดเลยอ่ะ
อันนี้สุริโยไทยอันนี้สุริโยไทย
คุณต้องเรียงปีให้ได้
ต้องเรียงปีด้วย
ตอนแกเพิ่งกลับเข้าวงการใหม่ๆ
อ๋อเหรออันนี้
หลังจากที่แกไปอยู่อเมริกา
ออกมาใหม่ๆเรื่องนี้
พร้อม
พร้อม
เตรียมตัวเริ่มไป
อันนี้มา
มือไป
มา
เอาพี่เข็มทำอะไรแล้ว
ยืนเป็นกำลังใจค่ะ
เป็นท้าย
อันนี้ท้ายนะ
จบกดไฟ
กดเลย
ถูกทั้งหมด
เลยนั่งเลยนั่งเลยเป๊ะเป๊ะ
ถูกทั้งหมดหนึ่งภาพ
อย่างน้อยก็ถูกพี่
ของอันเนี้ยอันไหนอันหนึ่ง
อันนี้แก่อันนี้แก่
พี่เอาไปซ้อนกันดิ
เฮ้ยอันนั้นถูกแล้วนะระวัง
เอ๊ะชัวร์
วางแล้ววาง
วาง
วาง
กด
วางเช็ค
มันผิด
ถูกทั้งหมดศูนย์ภาพ เร็วเร็ว
อันไหน
กูบอกแล้วอันนี้ใหม่ อันนี้สอง
อันนี้สองถูก
เฮ้ยอันนี้ไม่นาน
อันนี้ไปไหน
เฮ้ยอันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
นี่ไปนี่
อันเนี้ย
อันนี้ไปนู่นแล้วกันนี่ไปนู่นนี่ไปนี่
ใช่เหรอ
ไม่พี่ต้องสลับหมดเลยนะ
ไหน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 ไปไหนดีอันไหนเป็นยังไง
ช่วยยังไง
อันไหนยังไงดีเอายังไงเอายังไงอันไหนเรียงให้ถูกเรียงให้ถูกเอายังไงดีเร็ว เร็ว อันไหนเอามาเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกแล้วถูกแล้ว
กดเลยกดเลย
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไง
กดเลย
กดแล้วฮะถูกทั้งหมด6ภาพ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
วิลลี่
จ๋า
ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยขึ้นจอเลยก็ได้1 2 3ขึ้นจอเลย
พูดตรงๆคาริสาจริงๆเราอยากจะมีความเป็นเกมแต่ว่าเราก็รักษาความอับอายของเพื่อนเรา ตอนนี้ตรงนั้นตรงพอตัดทิ้งไปปุ๊บเขาจะดูดีมากเลยแต่ยังไงเขาก็แพ้เขาได้ไปเขาก็ไม่ได้โบนัสไง
อย่างน้อยๆอ่ะเห็นใจเลยเหอะมองใกล้ก็ไม่ชัดมองไกลก็ไม่ชัด
เรื่องนี้2528 เรื่องของไอโน่
ไม่ใช่
อันนี้2555
อ๋อเหรอ
กี่เผา กี่เผาอันนี้อะไรครับ
สุริโยไทย
บางระจัน โอเคบางระจัน2558ครับอันนี้
เนี้ยอยากจะรู้มันมีอะไรบ่งบอกบ้าง
อันนี้
mini heart ไง mini heart mini heart มันเป็นเรื่องของพศ
เป็นเทรนด์
มันเป็นเรื่องของพศวันนี้มันเพิ่งมา
ตอนนั้นมาปี
สีขาว
ไม่ได้กินยา
อันนี้คือ The Cupid บริษัทรักอุตลุด 2560 น่ารัก Cupid อันนี้
สุริโยไทยอ่ะ
บุพเพสันนิวาส 2561
ไม่น่าจะมี
อันนี้อะไร
ผู้ใหญ่ลีกำลังมา
ผู้ใหญ่ลีกำลังมาไม่ใช่ครับ The Cave นางนอน
เอาเลย
2562
เอาเลย
อันนี้
อันนี้เลือดข้นคนจาง
โอ้คนละช่อง
เลือดข้นคนจาง 2564 ชายชรากับหมาบ้าครับ
เฮ้ยเร็วๆนี้
พวกเราแม่นมากทุก
ผมอยากจะรู้ว่าโกรธอะไรนักหนาเนี่ย
เอาอย่างนี้เอางี้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเอางี้พวกเราหันไปหากล้องพร้อมกันแล้วก็อันหนิงครับขอโทษคร
อะไร
ขอโทษครับ
ับ
ทำได้ดีมากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพวกคุณ
ครับ
โดยที่ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยแล้วทำได้6ภาพถ้าทำเร็วกว่า37วินาทีคุณจะได้โบนัสอีก5คะแนนเรามาลุ้นกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาทำเร็วกว่า37วินาทีหรือเปล่าและทีมของพวกคุณทำไปในเวลา
ครับ 20 20 20
78วินาที
มันเหมือนแป๊บเดียวเลยเหมือนแป๊บเดียวเลย
ไม่น่าเชื่อจริงๆเร็วมากนะ
เอาเพราะฉะนั้นเราแพ้ไม่เป็นไรเรายอมให้น้องๆได้คะแนนโบนัสไปอีก5คะแนน
ยอม
ครับผม
ตอนนี้เขานำแล้วนะครับ14-9
ไปยอมไป
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆ
เข้าทางเราแล้วเกมต่อไปเข้าทางพวกคุณเลยสาวๆก็จะสู้คุณได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปที่สวนหลังบ้านของผมไปที่สระว่ายน้ำบ้านผมแล้วมาแข่งเกม
ทำไม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพลงดังสระวิลลี่สักครู่เดียว
เกม6ภาพปราบเซียนนะฮะทีแรกเราดูว่ามันยากมากๆเพราะมันต้องเรียงรูปภาพจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันพอเปิดมาเป็นมาริโอเมาเลอร์เนี่ยโอ้โหเสร็จเลยทางเรามีจันจีอยู่จันจีก็จัดเรียบไม่ต้องมีใครช่วยฮะจริงๆจันจีทำทีเดียวก็เสร็จแล้วแต่ต่อให้หน่อยมันได้สูสีไง เราก็เลยนำไปเลย